ผบ.เรือนจำคลองเปรม พิเศษกรุงเทพ ที่เกิดเหตุ เป็นคนคนเดียวกันหมด ผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผมไม่ได้เปลี่ยนใครเลย ผมค่อนข้าง เนื่องจากเป็นคนสาธารณะแต่ผมก็ค่อนข้างสะท้อนใจ ที่เพื่อนสมาชิกสองท่านโดยเฉพาะ พี่ถวิลแล้วกันนะฮะ ได้พูดว่า ผม ได้ทำลาย ระบบราชการและกระบวนการยุติธรรม ท่านคิดหรือว่า พลเอกประยุทธ์ท่านจะมาผมจะไปสั่งการท่านได้ ว่าท่านนายกทักษิณเข้ามาในประเทศ และต้องไปโรงพยาบาลทันที ท่านคิดหรือ ว่าผมจะไปสั่งการ หรือท่านนายกเศรษฐา จะไปสั่งการอาจารย์วิษณุได้ ขณะนั้นยังไม่รู้ว่าใคร ผมไม่รู้ว่าพรรคของผมเนี่ยมี9คนจะร่วมเป็นรัฐบาลหรือไม่ ผมอยากให้ความเป็นธรรม สักนิดหนึ่ง ในการหยิบข้อเท็จจริง ผมคิดว่าการทำลายระบบยุติธรรม ก็คือการยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญ ทำลายระบบบริหารราชการแผ่นดิน จะถูกกับผิดยังไงไม่ทราบผมเป็นคนที่อยู่จุดยืนตรงนั้น แม้แต่มีการปฏิวัติบางครั้งคนเชิญให้ผม มาอยู่ในตำแหน่ง ผมยังตอบปฏิเสธ เพราะผมคิดว่า ผมมีอุดมการณ์ ท่านประธานที่เคารพครับ ผม ได้ เข้าไปรับตำแหน่ง ในวันที่ 11 กันยายน 2566 หลังจากท่าน มีการเข้ามา สู่กระบวนการยุติธรรม แล้วไปอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ผมก็คิดเหมือนทุกท่าน ว่า ทำไม ไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลยสักคืนหนึ่ง แล้วต้องไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ข้างหน้าผมนี้ คือ กฎหมายราชทัณฑ์ปี 2560 ซึ่งเป็นกฎหมายราชทัณฑ์ ที่เข้าวาระที่1ของสนช.เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2559 เป็นวาระที่1ซึ่งในวาระที่1ก็มีตั้ง กรรมาธิการวิสามัญ ประกอบด้วยรัฐบาล ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วยสนช.ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านก็เป็นสวอยู่ในที่นี้ และประกอบด้วยบุคคลภายนอกภาคเอกชน เช่นท่านณัฐวุฒิบัวประทุมพรรคก้าวไกล ผมไม่ได้พูดว่า พระบัญญัติ ราชทัณฑ์ฉบับนี้ ไม่ดี ผมคิดว่าพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ฉบับนี้ เป็นพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ ที่ดีมากเลยซ้ำ เราจะเห็นได้จาก การที่ ท่านองคมนตรี พลเอกไพบูลย์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมขณะนั้น ท่านได้เข้ามาชี้แจง พร้อมกับยังระบุว่า เหตุที่ ต้องแก้กฎหมายฉบับนี้ เนื่องจากว่า กฎหมายราชทัณฑ์เดิมปี 2479 ท่านพูดว่ายาวแล้วกันนะ ใช้บังคับมา 80 ปีแล้วเนี่ย มีบทบัญญัติไม่สอดคล้องกับนโยบายอาญาของประเทศ โดยเดิม ราชทัณฑ์ใช้ทฤษฎีแก้แค้นทดแทนข่มฝันยับยั้ง แต่ปัจจุบัน จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้ทฤษฎีฟื้นฟู และก็ประกอบกับกฎหมายหลักเกณฑ์ที่ปฏิบัติอยู่ต่างๆที่ใช้อยู่ไม่สอดคล้องกับหลักสากล อันนี้คือการเสนอ แล้วการเสนอมาแค่ 40 มาตรา แต่ คณะกรรมาธิการแก้ไป 70 กว่ามาตรา ก็ผมก็ถือว่า เป็นการ พิจารณาที่รอบคอบ ท่านประธานที่เคารพ ท่านทราบไหมครับว่า ท่านแก้มาแล้วเนี่ย คนราชทัณฑ์ ไม่มีอำนาจเลย แทบไม่มีอำนาจเลย นะ เรื่องการกำหนดโทษ เป็นเรื่องของศาล แต่เรื่องการบริหารโทษ เป็นเรื่องของกฎหมายราชทัณฑ์ อยู่ๆคนวันนี้ 280,000 จะเข้าไปราชทัณฑ์เนี่ยเข้าไม่ได้ นะอย่างเช่นท่านอดีตนายกทักษิณท่านจะเข้าไปราชทัณฑ์ก็ต้องมีหมายจำคุกจากศาลฎีกาก่อนถึงจะเดินเข้าไปราชทัณฑ์ได้ คนราชทัณฑ์ไม่มีอำนาจเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมก็มาตรวจดู ว่าการที่ท่าน ไปอยู่ โรงพยาบาล และไปอยู่ชั้น 14 เนี่ย ผมตรวจ แบบท่าน วุฒิสภาอยากจะตรวจว่ามีใครบกพร่องไหม พบว่าในกฎหมาย พวกท่านร่างกันมาเองและในกฎหมายนี้ระเบียบทั้งหมดนะครับ ยังเสนอมาให้ท่านพิจารณาด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฝ่ายบริหารไม่ต้องทำระเบียบแต่อาจจะพอท่านทำเป็นพวงใหญ่เขาก็แยกเป็นเรื่องเป็นเรื่อง เราก็พบว่า ท่าน ไปอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ไปโดยหลักการอย่างท่าน สมชายได้พูดก็หลักการทางหมอ เพราะว่า เนื่องจากว่าอ้างว่าเป็นโรคที่มาจากต่างประเทศศักยภาพของหมอโรงพยาบาล ราชทัณฑ์ไม่พร้อม อันนี้จึงเป็นเหตุหนึ่ง ที่นำเข้าไป แล้วผมก็ยังดูว่าเอาเข้าไป แล้วทำไมถึงไปอยู่ ที่ห้อง รักษาปรากฏว่า ในกฎหมายราชทัณฑ์เนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ มีเจตนารมณ์ จะให้มีที่คุมขังอื่น ก็คือคุกอ่ะ จะให้มีคุกที่อื่นไม่ใช่เรือนจำ ในที่คุมขังอื่นในกฎกระทรวงก็ระบุไว้เป็นโรงพยาบาล รวมทั้งโรงพยาบาลเอกชนด้วยถ้ารักษาไม่ได้ ก็ท่านก็ถือว่า ไม่ได้กลับไปอยู่บ้าน ก็กลับไปถูกคุมขัง ผมอยากให้สังคมได้รับรู้ว่าการคุมขังตามกฎหมายใหม่ ไม่ใช่คุมขังที่เรือนจำ ถ้าทำตามที่ท่านสวได้ทำกฎหมาย ป่านนี้ระเบียบเรื่องการใช้ที่คุมขังอื่นควรจะออกมาแล้ว วันนี้ท่านทราบไหมว่าเรือนจำสามารถบรรจุผู้ต้องขังได้ ประมาณ 170,000 180,000 วันนี้ 280,000 มันเป็นดินแดนของการทรมานนะครับ ท่านสมชาย ได้พูดเรื่องการศึกษา ผมทำหน้าที่ทุกอย่างในเรื่องราชทัณฑ์ผมไปดูเรือนจำในต่างประเทศท่านทราบไหมว่า ในเรือนจำคน 280,000 เนี่ย มีคนที่จบปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ย แค่ 2% 2% คือเท่าไหร่ครับ คือ 6,000 กว่าคน คนอีก 200,000 กว่าคนเนี่ย มีการศึกษาในระดับประถมระดับมัธยมและไม่มีการศึกษา นี่คือเรือนจำของประเทศไทย ครับ ดังนั้น เมื่อผมเข้ามา ก็ได้ดู ขั้นตอนทั้งหมด ก็พบว่าที่ โรงพยาบาลตำรวจก็คือเรือนจำ ท่านไม่สามารถออกจากห้องได้ เพราะเรามี ผู้คุม และท่านอย่าคิดว่า ใครจะมีอิทธิพลเหนือเพราะผู้คุมแต่ละคนเขาก็กลัวเขาต้องโทษเขาก็ไปนั่งเฝ้า แล้วก็ปฏิบัติตามระเบียบของราชทัณฑ์หมด โดยสรุป อดีตท่านนายกทักษิณ ท่านได้ถูก จำคุกผมถือว่าจำคุกแต่ใช้สถานที่คุมขังอื่นซึ่งไม่ใช่มีท่านคนเดียว ก็จะมีบุคคลอื่นๆถ้าตัวเลขเข้าออกโรงพยาบาลก็ 4-5 หมื่นที่ตัวเลขส่งมาแต่ถ้าเป็นลักษณะเกิน120วันเนี่ย ก็ไม่ค่อยเยอะนักยังอาจจะตามที่ ท่านสมชายแถลง วันนี้ เราอาจจะไม่สะใจ เพราะท่านไม่อยู่ในเรือนจำแต่ท่านไปถูกคุมขัง ตามกฎหมาย กฎหมายนี้ เกิดก่อนผมเข้ามา กฎหมายนี้ผมไม่ได้ร่างเลย นะ และระเบียบต่างๆ ก็เกิดมาก่อน ผมบอกแล้วว่า บุญคุณกับการถูกกฎหมาย ผมยึดว่าการถูกกฎหมาย ท่านปลัดกระทรวง ท่านรองปลัดกระทรวง ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ผมรู้จักมาก่อนเลย คือท่านได้ปฏิบัติมาแล้ว อย่างไรก็ตามครับ ก็มีพัฒนาการ มา เรื่องอยู่โรงพยาบาล พอครบ120 วัน ก็จะต้องรายงานให้รัฐมนตรีทราบ ในกระบวนการรายงานแม้แต่ครั้งแรกมีใบแพทย์ ด้วยความรับผิดชอบผมก็บอกให้ไปตรวจให้แท้จริงให้ทำหนังสือกลับไปโรงพยาบาลให้มีสอบถามมา ก็มีการยืนยัน ว่า ป่วยจริง แล้วก็จำเป็นต้องอยู่ที่โรงพยาบาล ครับอันนี้ก็เป็นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยสรุปท่านก็ถูก จำคุก ถือว่าถูกจำคุกอยู่6 เดือน ต่อมา เป็นเรื่องการ พักโทษ ราชทัณฑ์ หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไม่มีอำนาจจะพักโทษใคร เพราะกฎหมายที่ท่านร่างเนี่ย ท่านไปให้มีคณะกรรมการพักโทษ ซึ่งคณะกรรมการพักโทษเนี่ย ก็จะมีการพิจารณาทุกเดือน แล้วเกณฑ์การพักโทษก็ไม่ใช่เป็นเกณฑ์ที่ ผมจะมากำหนดได้ก็เป็นเกณฑ์ที่เกิดมาก่อน แล้วก็พบว่า ในการพักโทษ พอรายงานขึ้นมาผมต้องอ่าน ว่าทำไม คณะกรรมการอาจจะ15 คนเพราะบางท่านเนี่ย ได้ลาออกแล้วจะขอกลับเข้ามาเราบอกไม่ได้เพราะองค์ประชุมมันเกิน เราก็พบว่า กรณีของ ท่าน อดีตนายกทักษิณเนี่ย ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขผมจะอ่านให้ฟัง มีความเห็นว่า เป็นกรณีเข้าหลักเกณฑ์ผู้สูงอายุทั้งหมด เหลือโทษไม่มากนัก ช่วยตัวเองได้คะแนน9คะแนน คะแนน9คะแนนก็เป็นคะแนน ที่ลงโดย พยาบาลของกรมอนามัย แล้วก็ท่านก็บอกว่า ไม่มีความเห็นต่าง ที่จะ ต้องให้ต้องรักษาตัวภายนอกและเป็นเกณฑ์ผู้สูงอายุท่านเห็นด้วย คราวนี้มาดู ผู้แทน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็พูดคล้ายๆกัน ผู้แทนของอัยการ เห็นด้วยว่าเป็นผู้สูงอายุตามเกณฑ์ แต่กรณีต้องรักษาพยาบาลท่านถามว่าเป็นการจำคุกไหม เป็นการติดคุกไหม ซึ่งก็พบว่า มี รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่า ผู้ที่ไปอยู่โรงพยาบาล ถือว่า โรงพยาบาลเป็นสถานที่ควบคุมเช่นกัน ทั้งนี้ตามพรบราชทัณฑ์มาตรา 55 วรรค 3 และกฎกระทรวงส่งตัวไปรักษาเรือนจำพ.ศ. 2563 ท่าน จะคิดอย่างไรก็ตาม อันนี้คือกฎหมายที่ท่านร่าง แล้วท่านก็อยู่ คราวนี้เมื่อมีเกณฑ์การพักโทษ ก็เป็นไปตามระบบนอกจากนั้นยังมีผู้พูดอีกหลายคน ก็ถือว่า ท่านก็เป็นการพักโทษตามปกติ ผมเอง ผมรู้สึกเสียใจ กับข้อหา ที่นั่งฟังเมื่อสักครู่ ท่านรู้ไหมว่าเรือนจำ ที่เราต้องดิ้น ท่านต้องออกมาต่อสู้ รัฐธรรมนูญเราเขียนตามมาตรา 29 เหมือนท่านอุปกิตพูดเมื่อสักครู่นี้ ในคดีอาญานั้น ถ้าศาลยังไม่ตัดสินถึงที่สุด ให้เป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วก็จะปฏิบัติเหมือนผู้ต้องขัง เหมือนผู้ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดไม่ได้ ท่านทราบหรือไม่ว่าวันนี้ คดีระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย เหมือนคดีของท่านแต่ท่านโชคดีท่านได้ออกมาข้างนอก อยู่ประมาณ 50,000 คน อันนี้มันเป็นการกระทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจนเลยแล้วก็คน 50,000 กว่าคนเนี่ย ท่านดูเรื่องการศึกษาไหม เขาเป็นคนยากไร้ เขาเป็นคน ที่ลำบากแต่เราก็ปล่อยปละละเลย ทำให้เห็น เรื่องของคนยากไร้เรื่องของคนจนไม่มีเสียงหรือไม่ ผมมาวันแรกผมก็บอกเลยว่า ในช่วงที่ผม เป็นรัฐมนตรีผมให้ประชุมคณะกรรมการราชทัณฑ์ แล้วก็ให้นโยบายไปว่า คดีระหว่าง กับคดี เด็ดขาด ต้องอย่าปฏิบัติเหมือนกัน ต้องให้แยกออกมา แล้วในคดีระหว่าง ไม่ใช่ว่าอีกคนหนึ่งได้ประกันอีกคนอยู่ในเรือนจำพอไปศาลคนอยู่ในเรือนจำใส่กุญแจมือใส่ชุดลูกบัวชุดนักโทษ แต่คนได้ประกันใส่สูท ความรู้สึกศาลจะคิดยังไงผมก็บอกว่าต่อไปนี้ต้องให้เขามีเวลา ได้เตรียมสำนวน ในการต่อสู้คดี แล้วก็การแต่งกายก็ขอร้องว่า เมื่อเขาไปศาลอย่างน้อยอย่าพึ่งให้ศาลมีทัศนคติว่าไอ้คนนี้ผิดแน่เพราะใส่โซ่ตรวนมา ผมก็ได้รับความกรุณาจากอธิบดีศาลอาญาหลายท่านว่าเห็นด้วย อันนี้คือตัวอย่าง ท่าน ได้ถามผม ท่านสมชายอาจจะได้ถามในหลายประเด็นนะครับ คือ ประเด็นหนึ่งท่าน จะถามเกี่ยวกับเรื่อง จะขอใบแพทย์ แต่ผมยังไม่เห็นเรื่องมาถึงผมนะฮะ แต่ผมก็ได้ตรวจดูข้อกฎหมายเนี่ยพรบสุขภาพแห่งชาติปี 2550 มาตรา 7 เนี่ย เขาบอกไอ้ข้อมูล สุขภาพบุคคลเนี่ยเป็นความลับส่วนบุคคลผู้ใดจะนำไปเปิดเผยประการใดๆ ไม่สามารถทำได้ ถ้าเจ้าตัวไม่อนุญาตโดยตรง แม้จะพรบข้อมูลข่าวสาร ก็ยังให้ไม่ได้ ผม ท่านอ้างข้อมูลข่าวสาร แต่ผมก็อยากจะไปตรวจถ้ามีข้อมูลมาถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องถามเจ้าตัวว่าจะให้ได้ไหมแต่ผมยืนยัน ว่าในกระบวนการ ที่120 วันเนี่ย เราได้ดูแล อย่างดี ท่านประธานที่เคารพ ในคำอภิปราย ของพี่ท่านสมชายแสวงการ ในกฎหมายไม่ว่าจะเป็นวาระที่1หรือวาระที่3เนี่ย ท่านพูดมาตรา52ตอนนั้นมาตรา49ท่านเห็นว่าเรื่องใหญ่ก็คือ คนที่ฆ่าคนตาย คนที่มีคดีสำคัญโทษประหารชีวิตมาจำคุก50ปีเหลือ8ปี10ปี ท่านอภิปรายตรงนี้ แต่ท่านก็ผ่านกฎหมาย มาตรา52วงเล็บ7ไป ท่านทราบหรือไม่ว่า มีนักโทษจำนวนมากที่ท่านเขียนไว้ ติดคุก8เดือน แต่ว่า มาเงื่อนไข ระหว่าง1ใน3กับ6เดือนต้องเอา6เดือนก่อน คนติดคุก8เดือน ต้องอยู่6เดือน ส่วนคนติดคุก50ปีตลอดชีวิต จะอยู่ ไม่มากนัก แล้วก็เรื่อง ระเบียบในการพักโทษ ก็เป็น ไปตาม ท่านออกไปทั้งหมด ถ้าท่านคิดว่ากฎหมายราชทัณฑ์ปี 160มันไม่สมบูรณ์ ก็ เราก็จะมาคิดมาแก้กันอาจจะขอให้ท่านมาแต่อยากจะเรียนท่านว่า ระบบการคิดของเรือนจำ สมัยใหม่เนี่ย เขาไม่ได้เอาไปแก้แค้น นะ คุก ไม่ได้มีไว้ขังคน ให้อยู่อย่างเดียว คุกมีไว้ให้ออกด้วย แต่การจะออกจากเรือนจำต้องมีการพัฒนาพฤตินิสัย เราจะทำยังไงจะให้เรือนจำ หรือเป็นสถานที่สร้างคนที่มีคุณภาพเพื่อให้คนกลุ่มนี้ไปสร้างสังคมสร้างบ้านเมือง ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยอยากให้เข้าใจว่าที่ผมบอกว่า ราชทัณฑ์หรือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายราชทัณฑ์คือเป็นการบริหารโทษและการบริหารโทษเนี่ย ต้องบริหารตามกฎหมาย ที่ท่านเขียนไว้หมดไม่ว่าจะการพักโทษการไปรักษาพยาบาลหรือที่คุมขังอื่น แต่ก็ยังมีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ ซึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่กฎหมายราชทัณฑ์ ผมยกตัวอย่างท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยท่านเหลือปีเดียวท่านต้องขังคุกอยู่6 เดือนแม้แต่ท่านบอกว่าโรงพยาบาลไม่ใช่คุก ท่านก็ต้องอยู่ในนั้นนะครับคือวันนี้ เราอาจจะเข้าใจต่างกัน ในเรื่องว่า โรงพยาบาลตำรวจที่ท่านอยู่เนี่ย เป็นเรือนจำหรือไม่ ท่านบอกไม่ใช่ แต่เมื่อท่านเขียนกฎหมายให้มันเป็นเรือนจำ ตามมาตรา 55 กฎหมายนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยผมเข้ามาภายหลัง คือผม อาจจะไม่ขอ พูดอะไรมากไปกว่านี้แต่ผมก็อยากจะขอตอบคำถาม ของ ท่านถวิลนะฮะ ความแตกแยกในสังคมและความสามัคคี ในสังคมไทยจะทำอย่างไร การฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจเนี่ยผมว่า มากกว่านี้นี่ท่านทำตามกฎหมาย กฎหมายที่ท่านเขียนไม่ใช่กฎหมายที่ผมเขียน แล้วผมเองก็คิดตลอดเวลาว่า ถ้าจะนำตัวกลับได้ไหมมันไม่มีสิทธิ์เลยเพราะท่านเขียนกฎหมายไว้อย่างนั้นเขาทำตามกฎหมายหมด ท่านก็ต้องเคารพในความเป็นหมอ ท่านบอกว่า เป็นการทำลายระบบราชการยุติธรรมย่อยยับ ผมคิดว่า อย่างที่ผมพูดว่า บุญคุณกับความถูกกฎหมาย หรือ ระบบอุปถัมภ์ระบบคุณธรรม เมื่อรัฐธรรมนูญ ที่ร่างโดยสนช. เขียนในมาตรา 55 ว่ารัฐ ต้องปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ถ้าผมทำนอกกฎหมายผมก็ทำตามอำเภอใจ แต่เหตุผล ท่านจะยอมรับไม่ยอมรับ ท่านบอกว่าผมสมคบกัน พลเอกประยุทธ์ผมจะสมคบกับท่านได้ยังไง อาจารย์วิษณุเครืองามจะได้ยังไงเพราะตอนที่ท่านออกไปโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ได้นอนสักคืนหนึ่งเนี่ย ก็เพราะคนทั้งสองกับข้าราชการในปัจจุบันและท่านก็ทำถูกต้องแล้ว ท่านไม่ทำตามนี้ท่านก็ผิดกฎหมายถือทำตามอำเภอใจ ดังนั้นผมจึงขอ จะเรียนตอบคำถาม ในข้อนี้ นะส่วนข้ออื่นนั้น อาจจะเป็นเรื่องที่ เรารับฟัง เพื่อทางรัฐบาลหรือทางผมที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม ก็จะขอไปตรวจสอบและไปขอดำเนินการนะครับขอบคุณมากครับ